สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชาวเลข 9 ประจำเดือนธันวาคมด้วยเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ ชาวเลข 9 ก็คือคนเกิดวันที่ 9 18 แล้วก็ 27 ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราเรียกว่า personal number คือวันที่เกิดนะคะ เลขศาสตร์รหัสลับไคโรเนี่ยค่ะเรามีทั้ง personal number soul number แล้วก็เลขรหัสชีวิต อาจารย์เนี่ยทำคลิปไว้ให้หมดแล้วค่ะ ประกอบกับการดูดวงซึ่งสำคัญมากของคุณไปดูกันก่อนเลยนะคะ เราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิดบวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะ แล้วมันจะได้เลข2หลัก และเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้น เราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะ ดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะ และนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วย ดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ ชาวเลข 9 คือคนเกิดวันที่ 9 18 แล้วก็ 27 เนี่ยนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนคู่มิตร ส่งเสริมสนับสนุนดวงชะตาของคุณได้ดีมากเลยทีเดียว ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะมีโอกาสได้ชื่อเสียงเกียรติยศ มีโอกาสได้พบเจอเจ้านายหัวหน้าคนใหญ่ๆโตๆนะคะ ซึ่งคนเหล่านั้นค่ะสนใจคุณด้วยนะ ถ้าคุณทำงานอะไรคอยรับใช้ดูแลหรือว่า นำเสนอผลงานเนี่ยเข้าตากรรมการแน่นอนเลยค่ะ เป็นจังหวะที่ดีมาก แนะนำเลยว่าต้องไป present งานด้วยตัวเอง ยิ่งถ้าคุณทำงานแล้วอยากให้เจ้านายเห็นคุณค่าความสามารถเนี่ยนะคะ show off เยอะๆหน่อยนะ คุณอาจจะได้สิ่งดีๆตามมาเนี่ย2 เท่า 3 เท่าเลยก็ได้ด้วยนะคะ และถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้บริวารส่งเสริมมากเลยทีเดียวทำอะไรก็ตามมอบหมายงานให้บริวารเนี่ยนะคะโอ้ทำสำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็ส่งเสริมให้เราเนี่ยไม่ต้องเหนื่อยมากนักแต่งผลงานออกมาดี และถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานอิสระที่ทำด้วยตัวเองคนเดียว ไม่ได้มีลูกน้องเนี่ยนะคะ งานของคุณก็ออกมาดีมาก เหมือนมีความตั้งใจแล้วก็อาจจะมีปิ๊งแวบเกิดขึ้นนะทำผลงานใดๆเนี่ยนะคะ มันดูเข้าตาไปหมดเลย แล้วยิ่งถ้าส่งผลงานไป ชิงประกวดอะไรเหล่านี้เนาะชิงชนะเลิศเนี่ยนะคะ ติด1 ใน 3แน่นอนด้วยนะ ดังนั้นอยากเอาชนะใครอยากจะบิดงาน อยากจะประมูลงานนะใดๆเนี่ยนะคะ เป็นจังหวะที่ดีมากเลยทีเดียว อย่ายอมแพ้เด็ดขาดนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน จริงๆการเงินเนี่ยมั่นคงดีถ้าคุณทำงานประจำอยู่นะคะแต่ถ้าทำธุรกิจอิสระต้องทำงานไปก่อน เก็บเงินทีหลังเพราะฉะนั้นเงินจะมาไม่สมดุลกันนะคะต้องทำงานไปก่อนแล้วนู่นเลยค่ะปีหน้าถึงค่อยได้เงินดังนั้นก็อาจจะต้องมีเงินสำรองเอาไว้หน่อยเนาะและก็มีโอกาสที่คุณจะอยากได้ทรัพย์สินสมบัติบางอย่างอยากซื้อข้าวของชิ้นใหญ่ๆใหม่ๆเนี่ยนะคะบางทีเรารู้สึกว่าไอ้ของสิ่งนี้มันประดับประดาเสริมดวงของเราแล้วก็เสริมทำให้ คนรอบข้างมองเราดีขึ้นอะไรเหล่านี้แต่มันยังไม่ถึงเวลาค่ะเพราะเงินไม่มา ดังนั้นก็มองไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งเอาเงินไปซื้อเพราะว่าถ้าคุณคิดว่าโอ๊ยสิ้นเดือนเดี๋ยวเงินมาแน่เลยเพราะฉันทำผลงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะบอกแล้วว่ามันยังมาไม่ทันเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องนัดหมายใครในการที่จะจ่ายเงินเป็นอันขาดนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ตรงเวลานัดส่วนในเรื่องของความรักค่ะความรักของชาวเลข9เนี่ยนะเป็นความรักที่ยังมั่นคงดีอยู่แต่ห่างเหินกันหน่อย ไม่ได้ห่างเหินก็เพราะว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรเลยนะคะห่างเหินเพราะต่างคนต่างไม่มีเวลา ต่างคนก็ต่างมีกิจกรรมส่วนตัวมี งานอะไรต่างๆที่มันเหมือนโอประดังประเดกันเข้ามานะคะช่วงเดือนนี้เป็นช่วงงานเยอะไงคู่ครองคุณก็งานเยอะ ตัวคุณเองก็งานเยอะดังนั้นก็เลยต้องแยกแยกกันไปทำต่างคนก็ต่างมีกิจกรรมของตัวเองเลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยได้เจอหน้ากันแทบจะไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกันเลยด้วยนะคะเพียงแต่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งเท่านั้นเอง คนที่มีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสจะได้คุยกันว่าเอ๊ะจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ดีไหมพาไปแนะนำตัวไปเปิดตัวแต่ในที่สุดแล้วก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าว่างไม่ตรงกันและก็กิจกรรมก็เยอะกันทั้งคู่เลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งดีขึ้น เจริญก้าวหน้าดีขึ้นแต่ยังไปไม่ถึงเรื่องของการจะแต่งงานมั่นหมายจะตกลงจะพาไปหาผู้ใหญ่เปิดตัวอะไรเหล่านี้นะคะยังไม่สำเร็จในเดือนนี้ค่ะ ส่วนคนโสดนะคะถ้าอยากรู้ว่าตัวเองจะมีแฟนไหมจะมีคนมาจีบมีคนมาให้สนใจหรือเปล่าเนี่ยนะคะเดือนนี้ไม่มีมีแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยแล้วก็มีแต่คนรู้จัก ใหม่ๆแต่คุณเองก็อาจจะไม่ได้มีเวลาขนาดที่จะสานสัมพันธ์ต่อเนื่องนั่นเองค่ะซึ่งไม่ได้แปลว่าดวงไม่ดีนะเอาเป็นว่า เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่มีเองละค่ะนะคะซึ่งอาจจะเป็นปีหน้าและเร็วๆนี้แหละนะคะเพียงแต่ไม่ใช่เดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ สุขภาพก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะช่วงนี้หลันลาได้สุขภาพตัวเองไม่มีปัญหาเลยยกเว้นคนแก่ในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หญิงหรือชายก็ตามเนี่ยนะคะต้องดูแลสุขภาพของท่านส่วนเรื่องของโชคลาภโชคลาภของชาวเลข9คือเกียรติยศชื่อเสียงคือคนชื่นชมยินดีคุณทั้งต่อหน้าและก็ชื่นชมยินดีในวงกว้างในสาธารณะอันนี้ถือเป็นโชคลาภที่ดีมากและก็อาจจะได้เงินรางวัลติดปลายนวมมาสำหรับการได้ชื่อเสียงแล้วเนาะได้เงินรางวัลด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่ดีแต่ไม่ถูกหวยรวยเบอร์ค่ะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเงินซื้อลอตเตอรี่ใดๆก็ตามเนี่ยนะคะทั้งนั้นเลยมันจะได้เพราะคนอื่นให้เราต่างหากค่ะนะคะ แนะนำหน่อยว่าชาวเลข9ก็ควรจะต้องทำบุญด้วยการส่งเสริมสนับสนุนคนอื่นนะคะและก็แนะนำว่าไปควรจะใส่บาตรทำบุญโดยเฉพาะ ใส่กล้วยน้ำว้านะคะใส่บาตรแล้วหากล้วยน้ำว้าเนี่ยใส่เป็นหวีๆเนี่ยนะคะ ใส่บาตรด้วยจะยิ่งเสริมดวงให้ทุกอย่างในชีวิตของคุณผ่านไปได้อย่างง่ายดายกล้วยๆนั่นเองค่ะ ส่วนหินสีที่จะแนะนำให้เสริมดวงนะคะจริงๆแล้วชาวเลข9เนี่ยเหมาะกับหินสีฟ้าและสีชมพูนะคะจะใส่เป็นอะความารีนก็ได้ rose quartz rhodochrosite อะไรเหล่านี้นะคะเสริมดวงได้ทั้งหมดเลยค่ะได้ทั้ง การงานการเงินแล้วก็มีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูได้อีกด้วยนะคะ เอาละค่ะถือว่าครบถ้วนแล้วสำหรับดวงชะตาของชาวเลข9นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะและสำหรับตัวเลขอื่นๆอาจารย์ก็ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วเช่นเดียวกันค่ะไปกดฟังดูได้และก็อย่าลืมนะคะถ้ามันตรงกันกับดวงชะตาของคนใกล้ชิดคนที่คุณรักแล้วก็แชร์ไปให้เขาด้วยค่ะเขาจะได้รับรู้ดวงชะตาของเขาก่อนคนอื่นเช่นกันนะคะ พบกับอาจารย์ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ